เนาะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปองทาโร่หมอปองนะครับคลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานของ ลัคนาราศีมังกรดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์อยู่ในราศีมังกรนะครับผม <coughs> คนที่เข้ามาหาคุณนะฮะ ขอนิดนึง ขอปรับมุมกล้องนิดนึง โอเค ปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปองนะครับผม MORPONG 111 นะครับ <coughs> ลาลูนลาลูนลาลูนใช่ลาลูนไหมใช่ลาลูนนะฮะ โอเค ฟืบคนที่เข้ามาหาคุณนะครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะฮะสำหรับ ลัคนาราศีมังกรดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์นะฮะ ที่อยู่ในราศีมังกรนะครับผม <coughs> คนที่เข้ามาหาคุณ Eight of Swords นะฮะ The Star โอเค Eight of Cup โอ้คุณทำอะไรหลายๆอย่างในช่วงนี้เลยนะเป็นเหมือนกับการเริ่มอะไรหลายๆอย่างนะฮะในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ดีในเรื่องของ การงานก็ดี โอเคพลังงาน ราศี มังกร พร้อมแล้วนะฮะพร้อมแล้วเราเริ่มกันเลยแล้วกันนะฮะพลังงานโดยรวม ของ คุณนะฮะ Eight of Swords นะคนที่เข้ามานะครับผมคนที่เข้ามาเขาเข้ามาพร้อมกับไอเดียอะไรบางอย่างเขาอาจจะเสนอไอเดียอะไรบางอย่างเขาอาจจะเสนอความคิดอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณเขาอาจจะเสนอ หนทางหรือทางออกบางอย่างให้กับความสัมพันธ์ของคุณนะฮะ เรื่องของการงานเช่นเดียวกันนะผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เสนอไอเดียที่นำไปสู่หนทางการแก้ไขอะไรบางอย่างนะครับผมไอเดียนี้อาจจะมาจากคนที่เป็นหัวหน้าของคุณคนที่เป็นคนที่เหมือนกับ สนับสนุนคุณนะฮะทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับผม Eight of Swords เป็นพลังงานเรื่องของความคิดริเริ่มนะฮะเรื่องของ conceptual เรื่องของทฤษฎีเรื่องของความถูกต้องนะฮะคุณอาจจะต้องถูกคือคุณอาจจะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยเหตุผลนะครับมากกว่าอารมณ์นะแล้วก็ในเรื่องของการงานผมรู้สึกว่ามีอะไรหลาย ๆ อย่างที่คุณต้องตัดสินใจนะฮะเป็นไปได้ว่าคุณอยู่ในสภาวะที่กำลังจะเติบโตในหน้าที่การงานนะฮะมีความรับผิดชอบมากขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ควรจะต้องคือคุณจะรู้สึกว่ามีคุณต้องใช้ความคิดมากขึ้นคุณต้องใช้สติปัญญาคุณต้องใช้หลักการมากขึ้นนะฮะเป็นเวลาที่ดีที่ผมรู้สึกว่า คุณควรที่จะ ควบคู่กันไปนะฮะในเรื่องของการตัดสินใจและควบคู่กันไปในการรับฟังเหตุผลของคนรอบข้างนะครับผม Eight of Swords ผมมองว่าการตัดสินใจครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่สำคัญและจะนำคุณไปสู่ความสำเร็จในจุดใดจุดหนึ่งที่คุณคาดหวังไว้นะครับผมทั้งในเรื่องของความสัมพันธ์และทั้งในเรื่องของการงานของคุณนะครับผมโอเคเปิดด้วยพลังงานที่ค่อนข้างดีนะฮะ <laughs> โอเค จุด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 นะฮะ เดี๋ยวผม ขอญาตนะฮะขอญาต <laughs> เฮ้ยวันนี้รูปหน้าปกน่ากลัว <laughs> ในคลิปอย่างงนะฮะมันมีกล้องไลฟ์อยู่ตรงนี้นะครับผมไม่ใช่กล้องนี้แต่เป็นกล้องนี้นะฮะโอเค สวัสดีทุกคนนะฮะสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนมีหลายกล้องจัดไม่รู้ดูกล้องไหนดูกล้องนี้แล้วกัน กล้องนี้หรือกล้องนี้ดีกล้องนี้กล้องคลิปกล้องนี้กล้องสด โอเคเป็นพลังงานเริ่มต้นที่ค่อนข้างดีนะครับผมแน่นอนแน่นอน reading นี้เรา เอาใจคุณสุดๆนะฮะเพราะว่าถือว่าเป็นวันสุดท้ายนะฮะ <laughs> ถือว่าเป็นวันสุดท้าย ในรอบของการไลฟ์สดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ เอาใจกันสุดๆนะฮะ ให้สมกับคำรอคอยเอ้ยคำรอคอยความรอคอยอ่ะ โอเค deck นี้นะฮะชื่อว่า Daily อ้าวกลับด้าน Daily Tarot นะครับผมและนี่คือไพ่ The bottom of the deck is the Fool เล็กๆน่ารักนะฮะขอบทอง นอกจากหนังสือแล้วนะครับผมก็ตัว Tarot card เนี่ยฮะเต็มบ้านนะครับ <laughs> โอเค สมกับการลอยคอ <laughs> โอเค Seven of Swords what Seven of Swords Five of Swords King of Cups โอเค ผมมองว่าการตัดสินใจนี้ยิ่งเป็นสิ่งที่สำคัญเข้าไปใหญ่ในสถานการณ์นะ เพราะผมรู้สึกว่าการตัดสินใจเนี้ยคุณควรจะระมัดระวังในสิ่งที่คุณก่อนที่คุณจะตัดสินใจคุณควรกลับไปรีวิวสถานการณ์ว่าเฮ้ยคุณได้พิจารณารอบคอบในสิ่งต่างๆ แล้วหรือยัง มันมีอะไรที่คุณลืมไป มันมีอะไรที่คุณมองข้ามมันไป อะไรที่ยังเป็นปัญหา ถึงแม้ว่าจะเป็นจุดจุดเล็กจุดจุดเล็กจุดน้อยนะผมรู้สึกว่ามันจะสร้างปัญหาในอนาคตได้นะครับผม แล้วบางทีเรื่องเล็กๆเนี่ยอาจจะเป็นจิ๊กซอว์ตัวเล็กๆ ที่ทำให้ เกิดปัญหาในระดับปัญหาใหญ่ได้นะฮะคุณได้พลังงาน Seven of Swords นะคิดดีๆนะฮะ นะครับผม และ Five of Swords นี่ไง คือ as a result there was something missing in the big pictures. What you're trying to achieve is that can achievable, but seems like something missing if you might overlook for some reason. เพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่า ระมัดระวังในเรื่องของการตัดสินใจดีๆนะครับ King of Cups โอเค emotionally support นะฮะ สมมุติว่าคุณได้ตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งและอาจจะเกิดข้อผิดพลาดนะ ผมมองว่าก็ยังมีกำลังใจที่เกิดขึ้นจากคนรอบๆข้างของคุณ คนที่รักคุณนะฮะ รักคุณอย่างจริงใจนะครับผม แน่นอน คุณอาจจะรู้สึกว่าฮ่าฉันทำเต็มที่แล้ว แต่ว่ามันไม่ได้อย่างที่ฉันคิด ไม่เป็นไรนะ ผมรู้สึกว่า King of Cups เนี่ย คุณจะได้รับการสนับสนุนในระดับใดระดับหนึ่งนะครับผม อาจจะไม่ได้ทั้งหมด และอาจจะไม่ได้ดีที่สุด แต่ว่ามันก็มาก เพียงพอที่จะทำให้คุณเริ่มต้นใหม่ได้ โอเคไหม โอเค พลังงานในอดีตนะฮะ คุณได้ The Star Three of Wands Eight of Cups อือฮึ ผมรู้สึกว่าผลของการตัดสินใจด้วยสิ่งที่คุณคนที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ย นะฮะเขาจะนำโอกาสมานะฮะเขาจะนำโอกาสมา สิ่งที่คุณค้นหาอยู่เนี่ยเขาจะนำมามอบให้นะครับผม ด้วยพลังงาน Three of Wands นะฮะ Whatever you searching, whatever you looking for, you will grant คุณจะได้รับมัน The Stars นะฮะ ผมรู้สึกว่าคนที่เข้ามาเนี่ยคอยที่จะให้ความช่วยเหลือ จริงๆแล้วเขาให้ความช่วยเหลือและเขาเข้ามาพัฒนาสถานการณ์ ผมรู้สึกว่า บางส่วนในเรื่องของการงานของคุณเนี่ย คนคนนี้จะเข้ามาแก้ไขปัญหาความขัดแย้งบางอย่าง ปัญหาบางอย่างในองค์กร ปัญหาบางอย่างในงานของคุณนะฮะ และ เหมือนกับลดหน้า ลดภาระหน้าที่ของคุณลงนะฮะผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นลูกน้องคนที่คุณพัฒนาจนเขาเก่งนะฮะแล้วเขาช่วยงานคุณได้หรือแม้กระทั่งตัวหัวหน้าที่เขาเห็นคุณว่าเฮ้ยคุณ overload นะฮะคุณมีความรับผิดชอบมีสิ่งต่างๆที่ต้องตัดสินใจมากๆเนี่ยเขาก็มาช่วยคุณนะครับผม เอาน้ำตรงนี้ไปเทตรงนี้นะครับผมเอาน้ำตรงนี้หมอคะอยู่ๆเอาน้ำไปเทใส่ดินทำไม คือ เขาเรียกอะไรอ่ะ คุณเห็นดินแห้งๆไหมดินแห้งๆเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ เพาะปลูกได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลเอาใจใส่ก็เหมือนกับการรดน้ำในดินที่แห้งนะฮะดินมันก็จะชุ่มชื้นแล้วมันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเจริญเติบโตไม่ว่าของพืชของอะไรผมรู้สึกว่า ไอ้โอกาสที่คุณมองไม่เห็น โอกาสที่คุณมองไม่เห็นที่คุณมองว่าเฮ้ยนั่นคือดินแตกระแหงเฮ้ยนี่คือสิ่งที่ไม่มีประโยชน์สิ่งที่คุณมองข้ามอ่ะจริงๆแล้วมันสามารถปรับปรุงให้เกิดประโยชน์ได้และผมเชื่อว่าคนคนนี้คนที่จะเข้ามาหาคุณเร็วๆเนี่ยเขาจะทำให้คุณเห็นสิ่งนี้เขาจะคอยช่วยให้ ช่วยชี้ให้คุณเห็นสิ่งนี้นะครับผมแน่นอนหมอปองก็เป็นคนที่จะคอยให้คุณช่วย ไม่ใช่คอยให้คุณช่วย เขาบอกอะไร คอยช่วยคุณ <laughs> ไม่ใช่คอยให้คุณช่วย คอยช่วยคุณในกรณีที่คุณต้องการคำปรึกษานะฮะและถ้าคุณต้องการคุณเข้าไป add LINE หมอปองนะครับ MORPONG111 นะฮะเรา tie-in กันเนียนๆตรงนี้เลยนะ <laughs> โอเคผมรู้สึกว่าคนคนนี้เขาจะมองเล็งเห็น บางจุดที่เหมือนกับคุณมองข้ามไปแล้วก็สามารถช่วยเหลือคุณให้สิ่งนั้นอะที่คุณมองว่าเฮ้ย มันไม่มีประโยชน์เฮ้ยอันนั้นไม่มีค่านะมันกลายเป็นมีค่าได้ในเรื่องของความสัมพันธ์เหมือนกันคนนี้เขาก็เข้ามาช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูอาจจะเป็นคนที่ partner คุณไว้ใจอาจจะเป็นคนที่คุณเคารพนับถือนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ก็แล้วแต่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือที่ปรึกษาหรือว่ารุ่นพี่ของคุณใครก็แล้วแต่ผมรู้สึกว่าเขาจะชี้อ๋อมีปัญหาตรงนี้เหรอก็ทำแบบนี้สิแบบนี้สิเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่คุณจะได้ใช้ประโยชน์ตรงนั้นนะฮะ เนาะโอเค คราวนี้ เนี่ยผมรู้เลยว่ามันมีอะไรบางอย่างที่คุณมองข้ามมันไปด้วยพลังงานของ Seven of Swords นะฮะ สิ่งเหล่านั้นเป็นประโยชน์กับคุณซะอีกนะฮะคนคนนี้จะเข้ามาชี้นะครับ คุณได้พลังงานในปัจจุบันคุณได้พลังงาน The World The Strength Knight of Swords ผมรู้สึกว่า ความช่วยเหลือของคนคนนั้นทำให้คุณสามารถเดินต่อในสถานการณ์นะฮะถามว่าเดินต่อในสถานการณ์ได้ดีขนาดไหนผมคิดว่าดีมากๆนะฮะเพราะว่าความคืบหน้าหลายๆอย่างเนี่ยเหมือนกับ สิ่งที่คุณมองข้ามไปเป็นฟันเฟืองเล็กๆของคุณที่จะก้าวคือมันเหมือนกับ เหมือนเป็นนาฬิกาแล้วกันเนาะแล้วมันมีเฟืองอันนึงเนี่ยหายไปแล้วคนคนนี้คุณมองไม่เห็นแล้วคนคนนี้หยิบเฟืองตัวเนี้ยมาแล้วก็ อ่ะใส่มือคุณคุณมองดู เฟืองเนี้ย คนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยอาจจะไม่ทราบว่าไอ้เฟืองเนี้ยจะมีประโยชน์กับคุณมากมายขนาดไหนแต่เขาเอามาให้คุณเสร็จแล้วคุณก็เอาเฟืองเนี้ยใส่ลงไปในนาฬิกา แล้วนาฬิกามันก็ขับเคลื่อน มันขาดแค่ฟันเฟืองเล็กๆที่จะขับเคลื่อนโอกาสใหญ่ๆหลายๆอย่างนะอันนี้ยกตัวอย่างให้คุณฟังเพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่า เขาจะมองในสิ่งที่คุณไม่เห็นนะฮะคนที่เข้ามาแล้วผมรู้สึกว่าคุณจะได้รับประโยชน์จากสิ่งนั้น ค่อนข้างมากนะครับผมพลังงานของคุณที่ได้คือ the world the strength นะครับ The strength ถามว่า the strength เนี่ยนิดนึงเนาะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยผมชอบเล่าเทพนิยายให้ฟังวันนี้เล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกัน ไม่รู้อะไรนะฮะมี <laughs> เขาเรียกอะไรนะอารมณ์มีอารมณ์ <laughs> ไม่ใช่มีอารมณ์แบบมีอารมณ์อยากจะเล่าให้ฟังนะฮะ The Strength เนี่ยนะครับผมในภาพนี้คือเทพที่ชื่ออัเทนานะครับผมอัเทนาเนี่ยเป็นเทพที่จริงๆแล้วสามารถทำงานแทน The Justice ได้นะฮะไพ่ของ The Justice นะถ้าใครเห็นนะที่เป็นตาช่างนะครับผมเทพอัเทนาเนี่ยเป็นเทพที่สามารถใช้ความ คิดนะฮะคุณจะเห็นว่าคนที่มี Infinity อยู่บนหัวเนี่ยนะฮะจะเป็นคนที่ สามารถใช้ความคิดได้อย่างไม่จำกัดคุณจะเห็นใครที่มี Infinity ในหัวบ้างนะฮะมี The Magician เทพ Hermes นะครับผมซึ่งผมรู้สึกว่า ตัวนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะฮะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือสติปัญญานะฮะในการดึงพลังงานนะฮะเอเธนาเนี่ย คือรู้แหละว่า เขาจะต้องเผชิญอะไรสิงโตเป็นสิ่งที่น่ากลัวแม้กระทั่งเทพนะฮะ แต่ว่าเขาก็ใช้สติปัญญาเขาก็ใช้ หนทางในทางความคิดนะไม่ใช่ใช้กำลังนะคือจริงๆอเทนาเนี่ยสามารถหักคอเสือได้แล้วคุณคิดดูว่าอเทนาเนี่ยสามารถทำให้สิงโตเนี่ยเชื่องได้ คือเขามีพลัง มหาศาลนะ แต่ว่าเขาใช้สติปัญญาแก้ปัญหาเหมือนกับคนที่เข้ามาหาคุณน่ะเขา เขาช่วยเหลือคุณโดยใช้วิธีสติปัญญา แล้วก็เขาเรียกอะไร ทำให้คุณสามารถแก้ไขปัญหาในส่วนของคุณได้นะฮะเป็นประโยชน์กับคุณมากๆนะฮะโอเคไหม นั่นคืออันที่1นะครับอันที่2ที่คุณได้คือ The World ผมรู้สึกว่าสถานการณ์ของคุณเนี่ยอยู่ในจุดที่มัน มีบางสิ่งบางอย่างจบสิ้นลง แล้วกำลังจะก้าวไปอยู่ อีกสถานการณ์หนึ่งอีกสิ่งหนึ่งนะฮะผมรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีนะครับผมที่คุณจะใช้ประโยชน์จากความคิดตรงนี้นะฮะ Knight of Swords Knight of Swords เนี่ยเป็นพลังงานที่จะผลักดันให้สถานการณ์อ่ะมันเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนะครับผมโอเคไหม เคลื่อนที่เคลื่อนไหว เพราะฉะนั้นนี่คือจุดที่สำคัญนะครับ ในอนาคตอันใกล้คุณได้ the Two of Cups King of Wands Page of Cups ผมรู้สึกว่า คุณกับคนที่เข้ามาเนี่ยจะสามารถ คือทำงานสอดคล้องกันทั้งความคิดนะฮะไม่ว่าจะเป็นคู่หู ไม่ว่าจะเป็นคู่รักที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ หรือว่าเป็นคู่คิดเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยนะฮะได้ทั้งหมด แล้วจะช่วยให้คุณเนี่ยแก้ไขปัญหาได้ เป็นเหมือนกับมือซ้ายมือขวาของคุณได้ เป็นคนที่คุณจะฝากจิตใจไว้ในความสัมพันธ์นี้ได้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยจะนำพาไอ้ความสัมพันธ์เนี่ยของคุณเนี่ยให้ เขาเรียกอะไร งอกเงย เจริญเติบโตนะครับ และนั่นคือพลังงานของ ลัคนาราศีมังกร ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์อยู่ในราศีมังกรกับคนที่ จะเข้ามาหาคุณนะครับผม โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะ